One of the signs that we are growing in God
แต่สัญญาณอย่างหนึ่งที่บอกให้รู้ว่าเราเติบโตขึ้นในพระเจ้าละ
is that we open more and more areas of our life to God.
คือเรายอมเปิดชีวิตของเราให้กับพระเจ้าเนี่ยมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ
Good morning, everyone, and welcome to our Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
We hope you're doing well, and thank you so much for joining with us today.
เราก็หวังว่าทุกคนสบายดีนะครับ แล้วขอบคุณมากเลยที่วันนี้มาศึกษาถ้อยคำของพระเจ้าร่วมกันกับเรา
Now, you all remember we are talking about knowing and living in the will of God this month.
จำได้ใช่ไหมคะว่าเดือนนี้เราตั้งใจที่อยากจะแบ่งปันกันเกี่ยวกับเรื่องของการรู้และดำเนินชีวิตตามความประสงค์ของพระเจ้า
You know, and I want to uh, remind you again and again.
ผมเองก็อยากที่จะย้ำกับคุณซ้ำแล้วซ้ำอีก
As Christians, the will of God should matter to us.
ในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนความประสงค์ของพระเจ้าควรจะเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับชีวิตของเรา
Do I know the will of God?
ฉันเนี่ยรู้จักความประสงค์ของพระเจ้าไหม
Have I committed myself to living in the will of God?
แล้วฉันเองได้ทุ่มเทตัดสินใจว่าจะดำเนินชีวิตตามความประสงค์ของพระเจ้าหรือเปล่า
You know, these are important truths to embrace and live by in our lives.
ตรงนี้ถือว่าเป็นความจริงมากๆที่เราจะต้องเปิดใจรับเอาแล้วก็ดำเนินชีวิตตามนี้
You know, um, one thing that I want the church that I lead to understand
อย่างหนึ่งที่ผมเองอยากจะให้สมาชิกในคริสตจักรที่ผมนำอยู่เนี่ยมีความเข้าใจ
is that we must go beyond shallow Christianity.
คือเราไม่ควรจะเป็นคริสเตียนแค่ผิวเผิน
This year we're talking about getting rooted in Christ.
เพราะปีนี้เราแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องของการหยั่งรากลึกลงในพระคริสต์
You know, shallow Christianity will, will really, really take us away from the will of God.
การเป็นคริสเตียนแบบผิวเผินจะทำให้เราไม่สามารถเห็นความประสงค์ของพระเจ้าเกิดขึ้นในชีวิตของเราได้
You know, yes, God always loves us.
ยังไงพระเจ้าเนี่ยรักเราอยู่เสมอแล้วแหละ
You know, He will never leave us, never forsake us.
พระองค์จะไม่มีวันที่จะทิ้งเราหรือหนีเราไป
You know, but it's really up to us now
แต่ตอนนี้เนี่ยทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับเรานะ
to live in His love,
ว่าเราจะดำเนินชีวิตในความรักของพระองค์ไหม
to live in His power,
หรือเราเลือกที่จะดำเนินชีวิตอยู่ในพลังของพระองค์หรือเปล่า
to live in His will.
แล้วก็เลือกที่จะดำเนินชีวิตอยู่ในความประสงค์ของพระองค์
And so, you know, when we commit ourselves to living in the will of God,
เมื่อเราทุ่มเทชีวิตที่จะดำเนินตามความประสงค์ของพระเจ้า
that's a good starting point already.
มันก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีละ
And so we've been learning that God directs our paths.
เราก็ได้เรียนรู้กันไปว่าพระเจ้าจะเป็นผู้นำทางเรา
He shows us the right way.
และพระองค์เองก็คอยที่จะบอกเราถึงเส้นทางที่ถูกต้องเสมอ
But we need to embrace certain uh, attitudes.
แต่เราจำเป็นจะต้องมีทัศนคติที่ถูกต้องด้วย
Trusting in the Lord with all our heart.
คือการวางใจพระเจ้าด้วยสุดใจของ เรา
And we also talked about how we ought, ought not to lean on our own understanding.
แล้วเราก็ได้พูดกันไปแล้วว่าเราไม่ควรที่จะพึ่งพาความเข้าใจของตัวเอง
You know, we, we, we think we understand so many things about life.
หลายครั้งที่เราคิดว่า อืม เราก็เข้าใจหลายๆเรื่องในชีวิต
You know, but not, it's independent of the knowledge of God.
แต่มันเป็นความเข้าใจที่ไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของความรู้ที่มาจากพระเจ้า
See, God is not against us using our mind, using our thinking.
พระเจ้าไม่ได้ต่อต้านกับการที่เราจะใช้ความคิดของเรา หรือว่าใช้ความเข้าใจของเรา
But when our, not, when our thinking is not connected to truth,
แต่ถ้าความคิดของเราไม่ได้เชื่อมต่อกับความจริง
connected to the source who is God,
ไม่ได้เชื่อมต่อกับพระเจ้าซึ่งเป็นแหล่งของเรา
then, then that's a problem.
มันก็จะทำให้ความคิดของเราเนี่ยเจอปัญหาแน่นอน
You know, some of us, we think, well, I, you know, I know everything about money.
บางคนก็คิดว่า อืม ฉันเนี่ยรู้ทุกเรื่องแหละเกี่ยวกับการเงิน
I've studied economy.
ฉันเองได้ศึกษาเรื่องของเศรษฐกิจ
You know, I, I know about stock market back to back.
แล้วก็รู้ทุกรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของตลาดหุ้น
I'm an expert in finances, an expert in money.
ฉันเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับระบบการเงิน
But, but you, that your beliefs about money
แต่ความเชื่อของคุณในเรื่องของเงิน นี้
may not be founded on what the Word of God teaches.
อาจจะไม่ได้อยู่บนพื้นฐานที่มาจากคำสอนของถ้อยคำพระเจ้าก็ได้
And you can live your own, you can live your life leaning on your own understanding about finances.
แล้วคุณก็อาจจะดำเนินชีวิตด้วยการพึ่งพาความรู้หรือความเข้าใจของคุณเกี่ยวกับระบบการ เงิน
See, that's what I'm talking about.
อันนี้แหละคือสิ่งที่ผมได้เน้นถึง
And apply this to every area of your life.
ก็คืออยากจะให้เราได้นำความจริงตรงนี้ไปใช้กับทุกด้านของชีวิตเลย
We learned yesterday
เมื่อวานเราได้เรียนรู้กันไป
that God's will for man is not to live by the knowledge of good and evil,
ว่าพระเจ้าไม่เคยตั้งใจอยากจะให้มนุษย์ดำเนินชีวิตด้วยความรู้ว่าอะไรดีอะไร ชั่ว
but by to live by the knowledge of God.
แต่พระเจ้าอยากให้มนุษย์ดำเนินชีวิตด้วยความรู้ที่มาจาก พระเจ้า
You see, when we pursue the knowledge of God,
เมื่อเรานั้นน่ะมุ่งแสวงหาที่จะเรียนรู้ความรู้ที่มาจากพระเจ้า
we will use our thinking,
เราก็ยังไงต้องใช้ความคิดของเราอยู่ดีนะ
but on the foundation of the knowledge of God.
เพียงแต่ตอนนี้เราเริ่มใช้ความคิดของเราให้ตรงกันกับพื้นฐานที่มาจากถ้อยคำละ
You know, so many people, some people attack Christianity
หลายๆคนโจมตีการเป็นคริสเตียน
and say, you know, you just, you, you guys just leave common sense.
แล้วบอกว่าทำไมพวกคุณดำเนินชีวิตแบบว่ามันไม่มีเหตุมีผล เลยอ่ะ
You know, you, you, you reject logic.
คุณเองเนี่ยไม่เชื่อในเรื่องของเหตุผลเลยเหรอ
It's just superstition you believe in.
แล้วก็เชื่อแต่เรื่องอะไรที่มันดูเหนือธรรมชาติ
You know, and they think that to become a Christian means you stop thinking, you, you stop using your mind.
หลายๆคนก็เลยอาจจะเข้าใจผิดคิดว่ามาเป็นคริสเตียนแล้วก็คือเลิกคิดเลยเลิกใช้มันสมองตัวเอง
That's not true.
มันก็ไม่จริงหรอก นะ
And if some Christians believe that, it's wrong,
ถ้าคริสเตียนบางคนเชื่อแบบนั้นก็ถือว่าไม่ถูก
right?
ต้อง
You know, our mind is God's creation.
ความคิดของเราก็เป็นส่วนหนึ่งในการทรงสร้างของพระเจ้า
You know, it's part of God's plan for use for us to use our mind.
แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในแผนการของพระเจ้าที่อยากจะให้เราใช้ความคิดด้วย
But our mind must connect to the knowledge of God.
แต่เราจะคิดได้อย่างถูกต้องก็ต่อเมื่อเราเชื่อมต่อความคิดของเรากับถ้อยคำของ พระเจ้า
Our mind must be renewed by the truth.
แล้วความคิดของเราก็จะต้องถูกเปลี่ยนใหม่ด้วยความจริงจากถ้อยคำ
You know, and I want, I want to emphasize this, right?
ผมเองก็อยากจะเน้นในจุดนี้
Um, every day we have to use our thinking.
ทุกๆวันเราต้องใช้ความคิดนะ
You know, some people think that we just we just pray.
บางคนก็บอกว่า อืม ก็แค่อธิษฐาน
No, we pray. When we pray,
เมื่อเราอธิษฐาน
you know, we allow the Holy Spirit to touch our mind.
เราก็เท่ากับอนุญาตให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะทำงานในความคิดของเรา
When we read the Bible,
เมื่อเราอ่านพระคัมภีร์
we allow the truth to touch our mind.
เรากำลังอนุญาตให้ความจริงเนี่ยมีผลกระทบกับความคิดของ เรา
And from that place, we use our thinking.
แล้วจากจุดตรงนี้แหละถึงจะทำให้เราสามารถคิดอย่างถูกต้องได้
<laughs> You know, that's why we jokingly say
เราก็เลยพูดเล่นๆกัน ว่า
that, that when we renew our mind, it doesn't mean we throw away our brain,
เมื่อเราเปลี่ยนความคิดของเราใหม่ไม่ได้หมายความว่าเราจะทิ้งมันสมองตัวเอง
right?
ไป
It simply means our mind, our brain submits to the truth of God.
เพียงแต่ว่าตอนนี้ความคิดมันสมองของเรายอมจำนนอยู่ภายใต้ถ้อยคำของพระเจ้า
See? So we, when we, when we commit to not living by our own understanding, but by the knowledge of
เมื่อเราตัดสินใจแล้วว่าเราจะไม่ดำเนินชีวิตด้วยความเข้าใจของเราเอง
God,
แต่เราจะดำเนินชีวิตด้วยการรู้จักพระเจ้า
see, God is able to direct our paths.
ก็จะทำให้พระเจ้าสามารถที่จะนำทางของเราได้
I, I know so many Christians
ผมก็รู้จักคริสเตียนมากมาย
who think they know about life.
ที่เขาคิดว่าเขารู้เกี่ยว กับชีวิต
You know, I know how to build my life.
เขาก็คิดว่า อืม ฉันรู้วิธีที่จะสร้างชีวิตของฉัน
And they just don't give any importance to the knowledge of God.
เขาก็เลยไม่ได้ให้ความสำคัญใดๆกับความรู้จากถ้อยคำของพระเจ้า
Oh yeah, they continue calling themselves Christians, and they are,
แต่เขาก็ยังเรียกตัวเองเป็นคริสเตียน
right?
ซึ่งเขาก็เป็นแหละ
But practically in their day-to-day living,
แต่ว่าในทางปฏิบัติการดำเนินชีวิตทุกๆวัน
they lean on their own understanding.
เขาก็พึ่งพาความเข้าใจของตัวเอง
So here, the third thing the scripture here says
แล้วใน อ่า อย่างที่สามที่มาจากข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ได้บอ
is,
กว่า
in all your ways, acknowledge him.
จงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้า
In all your ways.
จงยอมรับรู้ในทุกทางของเจ้า
All.
ทุกทาง
You name, list down all the areas of your life.
คุณก็เขียนมาแล้วกันว่ามันมีด้านไหนของชีวิตบ้าง
In all those areas,
คือในทุกด้านนั้นน่ะ
we need to acknowledge him.
เราก็ยังจำเป็นต้องยอมรับรู้พระองค์
Meaning,
หมายความ ว่า
Lord, in all these areas of my life, without you, I cannot find the right path.
พระเจ้าในทุกด้านของชีวิตลูกตรงนี้ ถ้าไม่มีพระองค์แล้วเนี่ย ลูกก็ไม่สามารถที่จะดำเนินชีวิตได้เลยอะ
You know, we all know Intuitively how life is supposed to be.
เราก็รู้นะลึกๆในใจของเราว่าชีวิตมันควรจะเป็นยังไง
That's why we pursue the good life.
เราก็เลยพยายามที่จะทำทุกอย่างให้เรามีชีวิตที่ดีไง
We know we need to be happy.
เรารู้ว่าเราควรจะมีความสุข
We know we need to succeed. We need to prosper.
เรารู้ว่าเราควรจะเจริญรุ่งเรือง ควรจะประสบความสำเร็จ
We know we need to be healthy, have a good family, have good children.
เรารู้ว่าเราควรจะมีครอบครัวที่ดี มีฐานะการเงินที่ดี มีลูกๆที่ดี
We need to have good character, good morals.
มีคุณลักษณะที่ดี ดำเนินชีวิตอย่างมีจริยธรรม
And it's good.
ก็เป็นสิ่งที่ดี
But just knowing these good things
แต่แค่รู้ถึงสิ่งดีๆเหล่านี้
does not produce that kind of life.
ก็จะไม่ได้ทำให้เกิดชีวิตแบบนั้นขึ้นโดยอัตโนมัติ
It is knowing God and acknowledging, acknowledging God and inviting God into every area of our life.
แต่มันเป็นการที่เราได้รู้จักพระเจ้ายอมจำนนกับพระองค์เชื้อเชิญพระองค์ให้เข้ามาที่จะมีบทบาทกับเราในทุกๆด้าน
You know, one of the things that I've learned about spiritual growth is this.
อย่างหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเติบโตทางฝ่ายวิญญาณก็ คือ
And, you know, I'm not saying I've grown to the point where I don't need to grow. No one is in that level.
คือผมก็ไม่ได้บอกว่าผมเติบโตขึ้นไปถึงจุดหนึ่งที่ผมไม่จำเป็นต้องโตแล้ว เพราะผมเชื่อว่าคงไม่มีมนุษย์คนไหนที่จะไปถึงจุดนั้น
It's a lifelong process.
เพราะว่าการเรียนรู้การพัฒนาตัวเองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราต้องทำกันทั้งชีวิต
But one of the signs that we are growing in God
แต่สัญญาณอย่างหนึ่งที่บอกให้รู้ว่าเราเติบโตขึ้นในพระเจ้าละ
is that we open more and more areas of our life to God.
คือเรายอมเปิดชีวิตของเราให้กับพระเจ้าเนี่ยมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ
See, one of the signs of immaturity
แล้วสัญญาณอย่างหนึ่งของการเป็นเด็ก
is we have compartments in our lives that we close off to God.
คือเรายังแบ่งเป็นส่วนๆ ส่วนนี้เราก็ยังปิดกับพระเจ้าไม่อยากให้พระเจ้ายุ่ง
You know, yeah, I'll, I'll go to church,
อืม ก็ไปโบสถ์ก็ได้
you know, I'll worship,
ไปนมัส การ
I'll talk about God's goodness.
แล้วก็โอ้ยคุยกันถึงเรื่องความดีของพระเจ้า
Uh, but if God starts speaking to me about relationship,
แต่ถ้าพระเจ้าเริ่มพูดกับฉันเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์
then I don't want that.
ฉันก็บอกว่า
'Cause,
อืมยังดีกว่าด้านนี้
'cause, 'cause, 'cause there, about relationship, I'll do it my way.
เพราะว่าถ้าเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย เดี๋ยวฉันใช้วิธีของฉันทำตามใจฉันก่อน
Right? And when the Word of God begins to come about relationship,
และเมื่อถ้อยคำของพระเจ้าก็เริ่มพูดกับคุณมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของ ความสัมพันธ์
you know, we build walls, right?
เราก็เลยสร้างกำแพงขึ้นมาเลย
All right. See, that's, that's immaturity.
อันนี้แหละคือการเป็นเด็กจริงๆ
The more we grow in God,
ยิ่งเราเติบโตมากขึ้นใน พระเจ้า
the more we open up our life to God.
เราก็จะยิ่งยอมเปิดชีวิตของเราให้กับพระเจ้าในทุกๆด้าน
See, we acknowledge Him in all our ways.
คือเราก็จะไปถึงจุดที่ยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเรา
And then
แล้วหลังจากนั้น
God directs our paths.
พระเจ้าจึงจะสามารถนำทางเราได้
This is the way of relationship.
นี่คือวิถีทางของการสร้างความสัมพันธ์นะ
This is the way of finances.
นี่คือวิถีทางสำหรับการเงิน
This is the way of good health.
นี่คือวิถีทางสำหรับการมีสุขภาพที่ดี
This is the way to have good mental health.
และนี่คือวิถีทางที่จะทำให้เรามีสุขภาพจิต ที่แข็งแรง
This is your purpose.
นี่คือจุดประสงค์ของ คุณ
This is where you need to be.
นี่คือจุดที่เจ้าจะต้องอยู่
This is who you need to submit to,
นี่คือคนที่เจ้าจะต้องยอมจำนน ด้วย
who you need to connect to in life.
นี่คือคนที่เจ้าจำเป็นจะต้องเชื่อมต่อหรือสร้างความสัมพันธ์ด้วยในชีวิต
See, He directs our paths.
พระองค์จะเป็นผู้นำเส้นทางของเรา
Brothers and sisters, let me say this.
พี่น้องทุกคนผมอยากจะพูดอย่างนี้นิดนึงนะครับ
If God is not allowed to direct our paths,
ถ้าพระเจ้าไม่ได้รับอนุญาตให้นำทางชีวิตเรา
we'll always be in the wrong path.
เราก็จะเห็นว่าชีวิตตัวเองเนี่ยอยู่ผิดที่ผิดทางตลอด เลย
But our loving Heavenly Father
แต่พระบิดาของเราซึ่งเป็นผู้ที่รักเราเสมอ
has committed Himself to direct our paths.
พระองค์เองก็ทุ่มเทมากที่อยากจะนำทางเรา
Let me read one scripture before we finish.
แต่ผมอยากจะอ่านในข้อพระคัมภีร์ข้อหนึ่งให้คุณฟังก่อนที่เราจะจบการแบ่งปันในเช้าวันนี้นะครับ
Proverbs three twenty-three says,
ในสุภาษิตบทที่สามข้อยี่สิบสามได้บอกว่า
Then you will walk safely in your way, and your foot will not stumble.
และเจ้าจะดำเนินในทางของเจ้าอย่างปลอดภัยและเท้าของเจ้าจะไม่สะดุด
You know who is this talking about?
คุณรู้ไหมว่าตรงนี้เนี่ยพระองค์พูดถึงใคร
The person who honors the wisdom of God.
พูดถึงคนที่ให้เกียรติกับสติปัญญาของ พระเจ้า
The one who submits to the wisdom of God.
คนที่ยอมจำนนกับสติปัญญาของพระเจ้า
What a beautiful promise.
ถือว่าเป็นคำสัญญาที่งดงาม มาก
You'll walk safely in your way,
ที่พระเจ้าบอกว่าเจ้าจะได้เดินในทางของเจ้าอย่างปลอดภัย
and your foot will not stumble.
แล้วเท้าของเจ้าก็จะไม่สะดุด
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, we thank you for this day.
พระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับวัน นี้
We thank you that our paths are directed by you today,
ขอบคุณที่วันนี้พระองค์เป็นผู้ที่นำเส้นทางของลูก
protecting us from the wrong doors
และขอบคุณที่พระองค์จะปกป้องลูกจากประตูที่ผิด
so that we can be in the right place in the right time.
เพื่อที่ลูกจะได้อยู่ในที่ที่ถูกต้องและในเวลาที่เหมาะสมได้เสมอ
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซู เอเมน
amen. We'll see you again. Have a wonderful day.
แล้วพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่นะครับ วันนี้ขอให้พระเจ้าอวยพรทุกๆคนเลย